การประเมินจากการปฏิบัติ โดยนางสาว Jinjutha Papakdee วันนี้นะคะครูมีกิจกรรมดีๆมาให้นักเรียนได้ทำกันค่ะ โดยครูนะคะจะให้นักเรียนทำไก่ป๊อปค่ะ ซึ่งนักเรียนในวันนี้ของเราก็คือ นางสาวสุดารัตน์ศรีสุข หรือว่าน้องปิ่มนั่นเองค่ะ จะมีส่วนผสมและขั้นตอนอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำไก่ป๊อป หนึ่ง อกไก่ สอง แป้งทอดกรอบ สาม ไข่ไก่ สี่ เกล็ดขนมปัง ห้า พริกไทย หก น้ำมันพืช เจ็ด ซีอิ๊วขาว แปด ผงวิ้งแซ่บ ขั้นตอนการทำ หนึ่ง ล้างอกไก่ให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ สอง หมักอกไก่ด้วยไข่ไก่ พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว และคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน สาม นำอกไก่ที่หมักไว้มาคลุกกับแป้งทอดกรอบ และคลุกกับเกล็ดขนมปังให้ทั่วทั้งอกไก่ สี่ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไป จากนั้นนำไก่ลงไปทอดให้สุก แล้วตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน ห้า นำไก่ใส่กล่อง แล้วใส่ผงวิ้งแซ่บลงไป ปิดฝาเขย่าให้ผงติดไก่จนทั่ว เสร็จแล้วพร้อมรับประทาน ทุกคนเห็นไหมคะว่าขั้นตอนในการทำไก่ป๊อปนั้นไม่ยากเลย แต่ถ้านักเรียนคนไหนนะคะที่จะไปลองทำควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูเกณฑ์ที่ใช้ในการประเมินกันเลยดีกว่าค่ะ เกณฑ์การประเมิน ระดับคะแนนที่หนึ่ง ระดับปรับปรุง ลักษณะของงาน ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนการทำ ผลงานไม่ประสบผลสำเร็จ ระดับคะแนนที่สอง ระดับพอใช้ ลักษณะของงาน ไม่ค่อยปฏิบัติตามขั้นตอนการทำ แต่ผลงานประสบผลสำเร็จ ระดับคะแนนที่สาม ระดับปานกลาง ลักษณะของงาน ปฏิบัติตามขั้นตอนการทำบางขั้นตอน ไม่มีการแก้ปัญหา ผลงานมีความสร้างสรรค์และลุล่วงไปได้ ระดับคะแนนที่สี่ ระดับดี ลักษณะของงาน ปฏิบัติตามขั้นตอนการทำได้อย่างถูกต้อง มีการแก้ปัญหา ผลงานมีความสร้างสรรค์และสำเร็จลุล่วง มีการเก็บรักษาทำความสะอาดเครื่องมือและสถานที่ ระดับคะแนนที่ห้า ระดับดีมาก ลักษณะของงาน ปฏิบัติตามขั้นตอนการทำได้อย่างถูกต้องครบถ้วน มีการแก้ปัญหา ผลงานมีความสร้างสรรค์น่าสนใจ และสำเร็จลุล่วง สมบูรณ์ มีการเก็บรักษาทำความสะอาดเครื่องมือและสถานที่อย่างเรียบร้อย เกณฑ์การประเมินก็มีดังนี้นะคะ ครูเชื่อว่าถ้านักเรียนปฏิบัติตามขั้นตอนการทำอย่างถูกต้องนะคะ ผลการประเมินออกมาก็จะต้องดีแน่นอนค่ะ งั้นเราอย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่านะคะ ไปชมคลิปการทำไก่ป๊อปกันเลยดีกว่าค่ะ การทำไก่ป๊อป ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างอกไก่ให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ขั้นตอนที่สอง หมักอกไก่ด้วยไข่ไก่ พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว และคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนที่สาม นำอกไก่ที่หมักไว้มาคลุกกับแป้งทอดกรอบ และคลุกกับเกล็ดขนมปังให้ทั่วทั้งอกไก่ ขั้นตอนที่สี่ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไป จากนั้นนำไก่ลงไปทอดให้สุก แล้วตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน ขั้นตอนที่ห้า นำไก่ใส่กล่องแล้วใส่ผงวิงแซ่บลงไป ปิดฝาเขย่าให้ผงติดไก่จนทั่ว เสร็จแล้วพร้อมรับประทาน เสร็จแล้วค่ะ ไปชมผลงานกันเลย จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำไก่ป๊อปของน้องติ๋ม งั้นเราไปดูผลการประเมินกันเลยดีกว่าค่ะ ผลการประเมิน นางสาวสุดารัตน์ ศรีสุข คะแนน ห้า คะแนน คุณภาพผลงาน ดีมาก วันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอคลิปการประเมินจากการปฏิบัติไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าในคลิปการประเมินจากแฟ้มสะสมผลงานค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์อนุวัฒน์ คูณแก้ว ที่คอยให้คำแนะนำในการจัดทำคลิปในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พ่อแม่ผู้ปกครอง และน้องปิ่มนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการจัดทำคลิปค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ